เก้า พอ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 หนึ่งก็เหยียบได้เลยนะ เก้า เดี๋ยวเดี๋ยวฟังกติกาก่อนถ้าใครถ้าใคร ฟังฟังกติกาถ้าใครโดนเหยียบแตกแล้วไปเอาลูกใหม่ใส่ได้เลยนะ แต่คนที่เหยียบสมมุติว่าต้าเหยียบของพี่สาวอะต้าต้องได้ตังค์ของพี่สาวใช่ปะอ่า รักษาไว้ เก้าแปดเจ็ดหกห้า เดี๋ยวเอาเพลงมันๆกว่านี้ปวดหัวจังอะ เก็บทรงไม่อยู่ปะล่ะเอาเพลงอะไร อ่าโอเค นี่มันแล้วเหรอเนี่ย เอาเก็บทรงไม่อยู่แล้วกัน อ่าเขียนนะเขียนพิมพ์พิมพ์พิมพ์มาเออ TikTok dance ก็ได้ เออ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ สาม สอง สองหนึ่งศูนย์ลุย
ครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมเพราะว่าทางซัมซุงเขาส่งรุ่นใหม่ของ Samsung Galaxy เอ สามสิบเอ็ด มาแต่ว่า
ห้ามออกนอกเขตปูนะเล่นอยู่แค่ตรงนั้นอะ
เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมซึ่งทางซัมซุงบอกว่าให้เด็กครับโปรดไปลองใช้หน่อยนะครับว่ากล้องของเขาเนี่ยมันเจ๋งกว่าที่ผ่านๆมาอย่างไรที่ซัมซุงเคยทำนะวันนี้ก็เลยจะมาลองดูกันคุณผู้ชมจะบอกว่ามีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะพอสมควรเหมือนกัน
เอาไปไหนแล้วโทรศัพท์ เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยขอเต้นด้วย โอ้โหโอ้ยไปเอาตังค์ไปเอาตังค์ ตังค์กระจาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูพี่สาวไงพี่ เชียร์ป้าปูอ่ะเชียร์ป้าปู เอาพักเหนื่อยเหรอ ได้แผลแล้วเหรอ อ่ะเต้นหน่อยเข้าไปรวมตรงกลางหน่อยเข้าไปรวมตรงกลางหน่อยนี่เต้นเต้นเฉยๆจัดระเบียบก่อนไงจัดระเบียบเข้าไปเต้นตรงกลางก่อน พี่สาว พี่สาวไปใส่ลูกใหม่พี่สาวใส่ลูกใหม่ แบงค์อะไรอ่ะได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่อ๋อยี่สิบ เฮ้ยเข้าไปรวมตรงกลางก่อนเข้ารวมตรงกลางเต้นเฉยๆอันนี้อันนี้ไม่ยังไม่เหยียบยังไม่เหยียบ ฟ้าขอ step ดีๆฟ้าขอ step ดีๆ ตาป้าไลฟ์สดอยู่ มาพี่สาวหนูถือให้ พี่สาวหนูถือให้กว่า เฮ้ยจับมือกันก่อนไม่งั้นต้องจับมือกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยจับมือก่อนเพิ่งยาก เต้นก่อนอันนี้พักเหนื่อยพักเหนื่อยไม่ไหวไม่ไหวพักเหนื่อย เออขอ step เบาๆก่อนขอ step เบาๆก่อนอ่าอ่ะ ฟ้าขอ step หน่อยตอนพักผ่อน อ๋อจังหวะพัก พร้อมยัง ลุย เพื่อแบงค์พันเพื่อแบงค์พัน <laughs> เอาแม่กับลูกแม่กับลูก <laughs> ได้แบงค์อะไรอ่ะโอ้ เพื่อแบงค์พันเพื่อแบงค์พัน เดี๋ยวสาวให้เดี๋ยวสาวให้ เอาไปบังนึงก่อนบังหนึ่งอย่าบังอย่าบังป้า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  โอ้ย มีแต่คนรัก มีคนละฝา เบลกล้องไลฟ์สดอยู่ลูก ขาแทบหักลูกนั้นฟาวด้วยเหรอ เฮ้ย กวางเอาดิ มีอันนี้มีทุกลูกแล้วล่ะมีทุกลูกมีทุกลูก มีมี อันนู้นนะจะไปบอกเขาที่บอกมีเอามีมีมี มีมีอ่ะมี อะไรมีมีอ่ะ อ่ามีเหลือกี่ลูกอ่ะ เออ อ่าอ่าใส่เท้านัดใส่เท้านัดใส่อันนี้แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยนัดแบงค์ร้อย ยิ่งกว่าไปแย่งเหรียญโปรยทานเลยเนี่ยเดี๋ยวดิ แบงค์อะไรอ่ะเอาแบงค์ร้อย โอ้ตายหมดแล้วเราหมดแล้วชีวิตเราไร้ค่าแล้ว ชีวิตเราไร้ค่าแล้วเฮ้ยมีของกวางเออของกวางแบงค์อะไรวะเนี่ย
แม่หนูอยากได้ตังค์อ่ะ
อะไรนะ
อยากได้ตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเล่นเดี๋ยวมีเล่นเต้นได้ตังค์อ่ะให้พ่อจุดให้เนี่ยให้ลุงกุดเบลน้องจะจุดอันนี้แล้ว น้องจะจุดเหรอ
แม่
เออ
มามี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 
ครับ
แม่จ๋าจะอะไร
ให้พ่อได้เลยได้เลยเล่นได้เลย
เต็มเลยอ่ะ
ขอ step ได้ไหมอันนี้ขอ step เบาๆเบาๆ ป้าขอ step เบาๆแก้เหนื่อยแก้เหนื่อย
ให้พี่พี่ก่อนจะเอา
ได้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 เนี่ยจุดให้พี่ๆผู้ชัยชนะทุกคนเลย
กีตาร์ทำกับพี่
ทำยังไงอะลูกอันนั้นอะ
เขาบอกว่า
เพื่อชัยชนะของพี่ๆอะ
กีตาร์ไม่ต้องกีตาร์เดียว
อันเดียวอันเดียว
แม่แม่จับกับหนูหน่อย
ฮะไม่ไหวแล้วเหรออุ้ยให้พ่อทำให้แม่ไม่รู้ทำไงอะ ดีเจขอมันมัน
เขาบอกว่าให้หมุนตรงนี้
หนูอย่าไปอย่าอย่าไปโดนเก้าอี้นะเดี๋ยวมัน
เก็บทรงไม่อยู่ขอเก็บทรงไม่อยู่ปะล่ะ อ่าเต้นแข่งกันอ่าเต้นแข่งกันมีติ๊บมีติ๊บ ขอเพลงป้าป้ากวาง
กวางป้าป้า
สงสารกีตาร์มากเลยเมื่อกี้ บางขอแบงค์ร้อยหน่อยดิ เนี่ยป้าป้าอะ
ไม่ใช่
<laughs>
น้ำมูกไหลเลยค่ะ ป้าป้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บางขอแบงค์ร้อยหน่อยสองแบงค์ อ่ะเต้นให้ดีๆเดี๋ยววันนี้มีโปรยอีกแล้วเดี๋ยวมีโปรยเดี๋ยวมีโปรย ขออีกร้อยนึง เดี๋ยวมีโปรยนะเดี๋ยวมีโปรยนะเดี๋ยวมีโปรยนะ เต้นดีมีโปรยจ้า จ๋า เนี่ยไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้เป็นไรเดี๋ยวแม่ให้ทีหลังหนูโอเคไหม เพราะว่าพี่เขาอะทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหม
แต่หนูอยากได้อยากได้อยากได้คนแรกกว่านี้
เนี่ย เนี่ยกีตาร์เขาไม่อยาก ได้เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ให้นะนี่ พ่อ เดี๋ยวพ่อเตรียมละ ใครไม่รู้เปิดแพร
แข่งยังไงอะ
ใครเปิดเพลงนี้ เอออีเตโลดิอีเตโลหน่อยดิ เอาเหรอ คนอื่นเขาก็งงๆเลยนะ อ่าเบลล่านำ เต้นดิพิมพ์เต้นดีๆนะแล้วจะมีพิมพ์เต้นดีๆนะเดี๋ยวโปรยแล้วนะ ไปอีกรอบไปอีกรอบเร็ว นัดเองก็เป็นเนียนๆยืนไปแล้วไม่ใช่เหรอเนียนๆเฉยๆข้าง แน่ใจ มันอยู่ที่สติอยู่ที่สติ ได้ เดี๋ยวเด็กๆรับรางวัลจากพ่อนะ อ่าได้
อยากได้เต้นกับหนูขอมาเต้นนะ
อยู่ไหนรางวัลอะ
อยู่นี่จ้า ไปยืนตรงรั้วได้อยู่ อีเตโลอีเตโลเฮ้ยมันต้องแบบหลายๆใบไปเลยเนาะ นี่ไงนี่ไง อยู่ใกล้ๆนะเสกนะเสกจะมีแบงค์เลยวางเป็นแบงค์ยี่สิบไหม อันนี้ อันนี้เดี๋ยวซ้อมๆหวานดูก่อนนะ ให้พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรับที่พ่อด้วยนะ วู้ ว้าวว้าว ออกไปข้างนอกออกไปนอกรั้วแบงแดงแบงแดงแบงแดงอยู่นอกรั้ว พ่อล่ะพ่อล่ะพ่ออยู่ไหน ขอแบงค์ยี่สิบหน่อยเบลเบลเดี๋ยวพ่อโยนให้พ่อโยนให้แล้วเบลแล้วแล้วไอ้เบล เดี๋ยวเดี๋ยวโยนใหม่เดี๋ยวพ่อโยนใหม่พ่อโยนใหม่พ่อโยนให้ใหม่พ่อโยนให้ใหม่
ผมไม่เอา
โยนใกล้ๆโยนใกล้ๆเด็กๆหน่อยโยนใกล้ๆเด็กๆหน่อยไม่เอาแบงค์นั้นพ่อไม่เอาแบงค์นั้น
ไม่
ได้
แบงเทา
แบงค์เทาไม่มีเดี๋ยวพี่พี่แย่งมาเอาแค่แบงค์แดงแบงค์แดงเอาโยนเลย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  แบงค์เทาพ่อไม่พก เฮ้ยแบงค์พันจริงเหรอ เฮ้ยเบล พ่อให้แบงค์พันจริงๆด้วย อุ้ยอันนี้เขาให้ลูกเขาอุ้ย ฮะโอ๊ยขอโทษ เบลหลบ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  อ่า อ่า ต้องเต้นด้วยนะใครได้ต้องเต้นด้วยกัน ต้องเต้นด้วย ต้องเต้นด้วยเฮ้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 ย เบลเบลตังเบลเอาแบงค์เทา อุ้ยอุ้ยเต้นเก่งพ่อเลยให้แบงค์เทาขอแบงค์ยี่สิบเลย ก็ไม่งั้นมันโปรยไม่ได้ไงลูกถ้าไม่ทำยี่ยี่ เฮ้ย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  แบงค์ยี่สิบ เฮ้ยต้องหลอกให้เขาเต้นแล้วล่ะ เออเพลงไม่มันเลยขอเพลงใหม่ได้ปะ หลบพ่อดีๆนะ ห้ามอยู่ใกล้คนหวาน โอ้ยเหรียญก็เอาเหรียญก็เอา ฮะ อุ้ยอุ้ยของใครอ่ะต้าเหรอ ทำไมนานจังอ่ะเพลงนี้
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ออกมาชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับ
ว้ายอะไรอะอะไรอะ ว้าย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  โอ้ยได้ไปฟ้าเพื่อเงินเนาะ
รอบนี้สาวบางคน ใช้งานชาวดาวดาวบอก
เออลืมไฟเทค
ยิ้มเด็กไอ้มองคุณยิ้มก็ไม่ได้สิบอนสิ่ง
บางจ่ายจ่ายจ่ายพิซซ่าสองร้อยให้หน่อยดิพิซซ่ามันถูก เฮ้ยไปหลอกตังค์น้องเหรอเด็กๆไม่ควรได้พิซซ่าพิซซ่า นี่ไง อ่าถ้าใครชวนฟู้ดแพนด้าเข้ามาเต้นได้ได้สองร้อยอ่า อ๋อเขาทำงานเหรออ๋อ แม่หนูบิ้วใหญ่ เผื่อจะได้สองร้อยแล้ว เอาพิซซ่าด้วยรับพิซซ่าด้วย อะไรนะพิซซ่าไม่น่าเลยเลย โต้อดเลยอดเลยบ้าขอให้โต้ดูหน่อยขอท่าโต้ขอท่าโต้ ขอท่าโต้ โต้ดูอยู่ขอท่าโต้ อิ๊วอ่าเร็ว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  พี่เต็มที่เต็มที่ เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองขอตังค์สองร้อย ขอตังค์สองร้อย เฮ้ยแต่เขายังไม่เต้นเลยนะอ่า อย่างงี้ก็ได้ขอแขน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 อย่างงี้ก็ได้อะ
เขาเก่งแล้วน่ะ
โน่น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  ไปไหนแล้ววะ
จ่ายมาจ่ายมาจ่ายมา
ไปไหนไปไหนแล้ววะ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขามาแจกของก่อน
พอหมดตังค์แล้วอะ
เร็ว
เปิดเปิดเปิดแม่แป๊บนึง
เปิดประตู
เปิดแม่นึง ขอสองร้อยด้วยให้แพนด้าไปยัง อ๋อนี่ของพี่สาวนะอ่ะพี่สาวพี่สาวพี่สาวอ่ะ
ขอให้ทำงานมีโบนัสเยอะๆนะคะ
ค่ะ ยายจะกันมาหากินเห็นไหม
ผู้ชายหลายคนดูพักต่อไปแน่นอน
ปิดแล้วปิดแล้วลูกปิดแล้วลูกอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นเป๋าสาวเดี๋ยวซิปแตก ขวาไม่ได้เลยเหรอที่เจ็บตัว ไม่ได้แบงค์ร้อยเลยเหรอ ตันไปเต้นเร็วเดี๋ยวลุงให้ตังค์เร็วตันไป ตันไปเร็ว เอาเปล่าจับมือจับมือเฉยๆก็ได้ตังค์แล้ว
เสียงพูดมันขัดมาก
ได้อะไรอ่ะอ๋อเออ นะอันนี้เพิ่งเริ่มนับขวดที่หนึ่งใช่ป่ะไม่ถึงสิบขวดไม่กลับใช่ป่ะ <laughs> นี่ไงพิซซ่ากินเลยลูกกินพิซซ่าไหมกินพิซซ่าเลยลูกนี่ไงป้าสั่งมาแล้ว เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมเล่นป่ะ เล่นป่ะไม่เล่นเหรอ